นี่นายแน่ใจเหรอคนเขาอาจจะลืมไปหมดแล้วก็ได้นะไม่มีทางลืมอยู่แล้ว
คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ใหญ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พวกเราโตมากับเขา
ผู้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบภาษาอังกฤษ
โหลดเสร็จแล้วแล้วไงต่อ ฉันสัญญาว่าฉันจะหาเงินมาให้
ผู้ทำ
เงินของฉันทอมมี่ เงินของฉัน
นี่มันหายนะชัดๆหายนะจริงๆเราจะหาเงิน
ฉันบอกว่าฉันจะหาเงินเอามาให้นายยังไงเล่า เปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมือง Vice City ทอมมี่ Vice City เลยไม่คิดว่ามันจะออกมาเร็วขนาดนี้นั่นนี่ เจ้าหมอนี่มันซ่อนตัวเก่ง ใครๆก็ลืมมันแล้ว ใครมันจะไปลืมได้ง่าย เดี๋ยวพอมันกลับไปทำงานคนก็จำมันได้อีก มันแย่ต่อธุรกิจของเราเนะ แล้วเอาไงต่อล่ะซะนี่ ครั้งนี้เราจะทำดีกับมันให้มันทำงานอยู่ที่เมือง อย่าลืมว่าเราคุยเรื่องขยายกิจการทางใต้อยู่นะ Vice City เปรียบเสมือนเหมืองทองเลยละ พวกโคลัมเบียเม็กซิโกเอ้ยแม้แต่พวกคิวบาเองยังส่งคนมาจัดการดูแลตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะอย่าลืมว่ามันเป็นยานะซอนนี่ ในแก๊งเราไม่มีใครอยากยุ่งกับมัน ไม่เวลาเปลี่ยนไปละ คนของเราจะมาเพิกเฉยกับสิ่งนี้ไม่ได้ในขณะที่คนอื่นจะเอาของเราไป เพราะฉะนั้นเราจะส่งคนของเราเข้าไปไปทำงานสกปรกข้างล่างนั้น จากนั้นเราก็นั่งเฉยๆรอรับส่วนแบ่งได้เลย ว่าแต่ใครเป็นคนที่อยู่ Vice City เคนโรเซนเบิร์กเป็นไอ้โง่ด้านกฎหมายเขาจะเอา Vice City อยู่แล้วครับ ไม่ถึงกับคุ้มขนาดนั้น เราปล่อยให้ทอมมี่เป็นอิสระใน Vice City หลังจากนั้นให้เงินเขาตั้งหลักตั้งฐาน ไม่กี่เดือน เราก็จะไปหาเขาไปคุยว่าธุรกิจเป็นอย่างไรบ้าง เข้าใจว่าฉันพูดถึงเรื่องอะไร ไอ้คนข้างหลังน่ะดูโดนแขวนนานแล้วนะ <laughs> ฮ่า เฮ้เฮ้ทุกคน ฉันเองเคนโรเซนเบิร์กเป็นยังไงบ้างเออฉันเป็นคนที่จะพาพวกนายไปจุดนัดพบเข้าใจไหมเออฉันได้คุยกับซัพพลายเออร์ของเราแล้วลูกค้านั่นแหละแล้วแล้วเขาดีใจที่จะสานสัมสัมพันธ์กับธุรกิจของเรา แล้วถ้าเกิดว่าไปได้ดีแล้วก็ก็พวกเราก็น่าจะดีนะครับ ทุกคนจะรวยเลยล่ะฮะดีดีอ่าเข้าไปแล้วไม่มีใครคุยเลย <laughs> เออเขาคือเป็นเขาเป็นพี่น้องกันทำงานร่วมกันธุรกิจร่วมกันคนหนึ่งจะขับฮอ ไม่มีใครทอมมี่ไม่สนใจเลยอ่ามาแล้วมาแล้วฉากตำนาน โอเคนั่นแหละพวกเขาอยู่ใน chopper น่ะเอาล่ะการแลกเปลี่ยนของวันนี้เขาต้องการที่จะแลกเปลี่ยนแบบซึ่งซึ่งหน้าที่โล่งเลยโอเคไหมไปเลย ที่โล่งแจ้ง อืม โอ้ยหนักเว้ยหนักหนักเว้ย โอ้โหไม่เห็นเลย <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วอืม ได้ของมาไหมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดเอโคลัมเบียนนะเพื่อนอยากเอาไป ขอดูหน่อยสิเออแล้วเงินก็สิบยี่สิบที่เราคุยกันไว้ ผ่านการใช้งานเรียบร้อยแล้ว โอเค ผมคิดว่าเราตกลงกันตามนี้แหละครับแหมสุดยอดเลยเพื่อนๆนะ โอ้โอ้โอ้บ้าเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้เพื่อนเป็นเกราะให้ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วแล้วขับเลย เห็นฮอแล้วใจไม่ดีนึกถึงภารกิจภารกิจหนึ่งที่เคยเล่นสมัยยังเด็ก Vice Beach เหตุการณ์เมื่อกี้นะฉันอุตส่าห์นับหนึ่งถึงสิบโอ้ยฉี่แทบราดนะพระเจ้าช่วย ไปนอนพักผ่อนไป แล้วแล้วเอายังไงต่อดีอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะแวะมาหา แล้วจัดการว่าจะเอายังไงต่อดีนะ ไปละวิ่ง ต่อแตะต่อแตะ ไอ้ยา ภาพเก่าที่คุ้นเคย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับลุงพีอีกครั้งในเปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมืองภาค Vice City ภาคที่ทุกคนวันวานยังหวานอยู่วัยเด็กที่เล่นไปแล้วเอ่อไม่ได้เล่นแล้วอ้าวมา โอเค ยังจำได้อยู่ไป let's go <laughs> yeah yeah ผมยังจำชีตได้อยู่ Vice City ที่แท้จริง ตกน้ำแล้วตาย Yeah welcome to Vice City baby พบกับลุงพีอีกครั้งนะครับใน Vice City ลุงพีจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยครับ เราจะมาผจญภัยในโลก Vice City กัน จบจนจนกว่าภาค หก จะเปิดเผย เพราะฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้เราต้องไปพักผ่อนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสะสางเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นขอยืมรถหน่อยแล้วกันแหม่สุดยอดจริงไป วู้ฮู้ อ้าวโอ้โรงแรมข้างๆชายหาดวู้ฮู้ไป ถึงแล้วนี่คือโอเชียนวิว โรงแรมของคุณ สวัสดีครับสาวๆคิดถึงมากเลยนะครับเนี่ยไม่ได้เจอกันนานกี่ปีแล้วสิบแปดปีแล้วถึงว่า <laughs> เอาละ อย่าลืมคุณสามารถ save ได้โดยการใช้คัสเซ็ตเอาละถ้าเกิดจะทำภารกิจเดินเข้าไปในสีชมพูเลยเออคุณตำรวจครับอย่าพึ่งนะครับผมขอ save มันแป๊บนึงครับเรียบร้อย save เสร็จถึงเวลาที่จะขึ้นไปข้างบนห้องพักของเราแล้วล่ะวันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆโอเคขึ้นเลย An old friend อืมอ่าฮัลโหลอ่ายังเขายังไม่พูด ฮัลโหลฮัลโหลดิ อ้าวฮัลโหลซอนนี่ทอมมี่ทอมมี่เหรอไม่ได้คุยกันนานแล้วนะนี่ <coughs> อ่าฉันรู้ฉันรู้แกคงตื้นตันละสิท่านะสิบห้าปีเหมือนเมื่อวานเลยเออก็หวังว่าแล้วแต่คนมองอ่ะเฮ้ยใจเย็นแหมแกก็แซะไปฉันดูแลแก๊งก็ไม่ง่ายนะเว้ยแต่มีแก๊งก็ดีอ่ะเออจะว่าไปเป็นไงบ้างดิวเออทุกอย่างเรียบร้อยไหมคือฟังแล้วซอนนี่เราถูกจัดฉากเราถูกโจมตีแฮร์รี่แล้วก็ลีตายแล้วอ่ะแกอย่ามาโกหกฉันนะทอมมี่เงินยังอยู่กับแกใช่ไหมฮะ ไม่ซอนนี่ฉันไม่ได้มีเงิน นั่นมันเงินของฉันนะทอมมี่เงินของฉัน เออเออ แกอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะทอมมี่แกรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าแกล้อเล่นกับฉันใจเย็นซอนนี่ใจเย็นฉันเอาตัวเป็นประกันเลยว่าเดี๋ยวฉันจะตามล่าคนที่เอาเงินไปนะแล้วก็ไปตัดไอ้จ้อนของคนนั้นส่งให้นายด้วยฉันรู้ว่าแกพูดจริงทำจริงทอมมี่ฉันรู้ว่าแกเป็นคนยังไงแต่ครั้งนี้ฉันขอเตือนแกก่อนเลยนะถ้าเกิดเป็นคนอื่นป่านนี้ตายไปแล้วแต่เป็นแกยังไงล่ะฉันให้โอกาสแกเพราะเราเคยมีอดีตร่วมกันนะฉันจะให้แกจัดการ โอเคซอนนี่เชื่อใจฉันได้เลยเดี๋ยวฉันติดต่อไปอีกทีนึง อืมเฮ้ยไม่เฮ้ยไม่เกรงใจโปสเตอร์ภาคสามเลย ไป เครียดเครียด ไป ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหา พระเจ้าช่วย เราต้องรีบไปหาเงิน แล้วก็หาคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ให้ได้ ทำไมภาคนี้ขับรถง่ายง่ายเฮ้ย โอ้ นี่ไงซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านได้ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ สามพันว้าว ค่อยว่ากันในอนาคต เดี๋ยวค่อยมาหาตังค์ <laughs> มาซื้อนะ ไปทำ quest let's go บอกว่าให้ไปนอนอย่างนั้นอย่างนี้ จะบ้าตายอ่ะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันทั้งคืนเฮ้ยเอาแต่ดื่มกาแฟ นึกคิดไม่ออกอะไรเลยอ่ะนี่มันหายนะชัดๆหายนะจริงๆ เราจบเห่แล้วไอ้คนพวกนี้มันไม่ยอมเลิกลา มันจะมาหาเราแล้วก็ตัดคอเราทิ้งซะเข้าใจไหมอ่ะ ฉันไม่ได้มาเรียนโรงเรียนกฎหมายเพื่อสิ่งนี้ทำไงต่อดี หุบปากนั่งลงใจเย็นๆใจเย็นก่อน เดี๋ยวฉันบอกเองว่าทำยังไงต่อ นายต้องตามหาว่าใครเป็นคนที่เอาโคเคนของเราไป จากนั้นเราก็จะฆ่ามัน นั่นเป็นไอเดียที่ดี นั่นจะเป็นไอเดียที่ดี ฉันขอคิดก่อนนะอ่าอ๋อนี่นี่นี่มีมีมีคนหนึ่งมีทหารคนหนึ่งเกษียณออกมาแล้วชื่อว่าฮวนกราเซคอเทส เขาเป็นคนช่วยฉันจัดการดีลครั้งนี้ และแน่นอนถ้าเกิดว่าใครจะรู้คนมีอิทธิพลก็คงจะเป็นเขาเนี่ยแหละเออแล้วตอนนี้เหมือนเขาจะจัดปาร์ตี้อยู่ที่ท่าเรือเอ่อใช้เรือยอชต์แสนหรูเอาเนี่ยฉันมีใบนี่ใบเชิญชวนที่นายเอาไปเลยนะแต่ฉันจะไม่ออกไปจากประตูนี้ ฉันกลัวโดนเก็บใจเย็นใจเย็นหุบปากซะใจเย็น เดี๋ยวฉันไปเองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าใจนะฉันเข้าใจยุคหนึ่งเก้าเจ็ดแปดแต่ฉันไม่อยากให้นายแต่งตัวแบบนี้ออกไปเข้าใจป่ะเออคือคือไม่ได้ว่านะแต่อยากให้แต่งตัวดีกว่านี้เออนี่เดี๋ยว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 ทำไมแต่งตัวแล้วนี้นี้ผิดเหรอไม่มาฟังนะเอาเอาบัตรนี้ไปบอกว่าฉันส่งมานะเอาไปเออไปแต่งตัวซะไปไปเออ อืมถึงเวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าของเราแล้ว Let's go รู้สึกภาคนี้ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือเข้า interior ได้ก็คือเข้าห้างเข้าอะไรได้นะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ limit ไว้อยู่นะไปถึงเวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าของเราดีกว่า Let's go let's go let's go อาจจะแป๊บแป๊บแป๊บนี่ drift โอเคลงเลย จอดข้างถนนนี่แหละ ไม่มีใครว่าใช่ไหมโอเค Refuse อืมเปลี่ยนเสื้อผ้าไวมาก อ่าหล่อจริง มา ร้องเพลง Staying Alive ของ บี จี อืมมอเตอร์ไซค์สวยนี่ chopper ด้วย แหมจอดซะงี้ ไป Well you can tell what the way I use my walk when they walking man no time to talk thank you Ha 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 stay อ่า กำตามสนองบ้าเอ้ยไป โอ้ยโอ้โหหักเลี้ยว อุตส่าห์ชมว่าเกมนี้ขับรถง่ายบ้าจริง ไปไปไปเราต้องไปหาโคเทสทหารเก่า ท่าเรือท่าเรือท่าเรือเดี๋ยวอาจจะแฮปแฮปแฮปเราต้องระวังเดี๋ยวลงน้ำมาตายเฮ้ยชุนดีดีดีเดี๋ยวลงน้ำตายนะโอ้ยรถเต็มเลย โอเค ถึงเวลาพังงาดแล้ว The Party ว้าวว้าวขอเพลงหมอลำหน่อยครับหมอลำ
อืมสวัสดีค่ะ รับอะไรไหมคะ
มีแต่ของว่างเอาไปทำไมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมคิดว่าคุณคงจะเป็นคนมาแทนของคุณโรเซนเบิร์กคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาใช่ไหมครับเพราะเขาไม่มาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรก็ได้แล้วคุณคือใครครับนี่อ่ะผมชื่อเวอร์สตี้ครับอ่ะพอดีว่าเขาเป็นคนกลัวคนเยอะๆนะครับโรคคนกลัวคนเยอะๆอ๋อโอเคโอเคเลยอ่ะแล้วคุณล่ะคือพอดีผมอยากจะได้ของครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจแล้วสถานการณ์ตอนนี้ว่าเป็นยังไงนะแต่ฉันคิดว่าเราค่อยคุยกันทีหลังดีกว่าไหมเพราะตอนนี้ฉันจัดงานปาร์ตี้อยู่โอเคป่ะอืมเดี๋ยวค่อยคุยกัน ในขณะนี้เดี๋ยวฉันขอแนะนำให้รู้จักลูกสาวฉันเองเมอร์เซเดส
สวัสดีค่ะ
ลูกรักในระหว่างที่ป้าป้าไปคุยงานดูแลแขกของเราหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะป้าป๋า
เอาละขอตัวก่อนแป๊บนะจ๊ะ เมอร์เซเดสเหรอ
จะให้ใช้ชื่ออื่นเหรอ ยังไงซะขอแนะนำเขียดผู้มีแก่ให้รู้จักแล้วกันนะนั่นสมาชิกรัฐสภาอเล็กซ์ทรัมป์แล้วก็ดาราหนุ่มแคนดี้บ็อกซ์
นายได้เจอกับเมียของฉันหรือยังนี่รอร่าหล่อนอยู่ในอลาบามา
และส่วนตรงนั้นคนดังของ Vice City ของเราชื่อว่า บี เจ หล่อตลอดนะคนนี้
มีครั้งหนึ่งฉันเคยกินน้ำพริกปลาแต่เขาบอกว่าเป็นน้ำปลาพริกบอกว่า <laughs> โอ้ดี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 จากนี้ไปจะเรียกว่าอะไรดีวะ
และตรงนั้นข้างๆ poolside หนุ่มไฟแรงของเราเจสทอเรน
นี่นี่ขอบอกอะไรหน่อยได้ไหมรู้ไหมว่าที่ประเทศไทยเล่นปิงปองกันยังไงฮะบอกไม่เลยว่าเขาไม่ได้ใช้ไม้เล่นนะ <laughs> เดี๋ยวบอกให้เลยว่าจะเป็นยังไง
ท่านเรื่องมากคนนี้ต่อไปสามหนุ่มสามมุมคนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นมือขวาของคุณพ่อชื่อว่าการซาเลสและอีกสองคนชื่อว่าแพสโตริชาร์ดคนหนึ่งเขาเป็น film director คนทำหนังชื่อว่าสตีฟสกอต
คือหนังของผมเนี่ยจะเต็มไปด้วยปลาฉลามเขาจะมีปลาฉลามตัวใหญ่โผล่มาแล้วกัดไอ้นั่นน่ะต้องบอกเลยว่ามีใครเคยดูเลยแน่นอนอ๋อผู้การผู้การแหมจัดงานปาร์ตี้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับนะ <laughs> ขอโทษนะครับที่มาสายครับนี่นะครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไงบ้างทุกช่วงนี้ก็ทุกทุกอย่างธุรกิจก็ไปได้ดีครับนะครับยามศึกเรารบยามสงบเราก็หามิตรหาศัตรูแล้วก็จัดการทีหลังนะครับเข้าใจที่ผมพูดไหมครับเนี่ย แล้วคนไอ้คนพูดมากคือใครเหรอ
เขาชื่อริคาโดดิเอสหรือว่ามิสเตอร์โคก
เอ้าเฮ้ยเมอร์เซเดส
โอ้สวัสดีค่ะพอดีว่าเพื่อนเก่าหนูเพิ่งกลับมาที่เมืองค่ะไว้ที่หลังนะคะริคาโดไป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 จากที่นี่กันเถอะไปพาฉันไปที่คลับโพซิชั่นที
Let's go ไม่ต้องถามว่ารถใครนะ
รถเธอเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> รถคนอื่น
เธอทำงานได้พ่อเหรอ
บางทีบ้างไม่รู้เหมือนกันเออ
เป็นไรไหมถ้าเกิดว่าฉันจะเอามือวางให้ข้างข้างขาทาขาเธอ
ใจเย็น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 นะใจเย็นนะโอเคฉันกำลังตั้งใจขับรถนะถ้าเกิดจับไม่ดีนี่รถจะจะเป๋แล้วไอ้จะให้รถเป๋เลยเอาละ ส่งเมอร์เซเดสก่อน ลงซะ
แล้วเจอกันนะพ่อรูปหล่อ
เดิน เดินอย่างนั้นเออครับครับครับเดินอย่างนั้นกว่าจะถึงเออ หนึ่งร้อย โอ้ภารกิจแค่นี้หนึ่งร้อย พระเจ้าช่วยเอาละถึงเวลาไปทำภารกิจต่อดูเหมือนเป็นภารกิจที่ทำให้เรารู้จักตัวละครอื่นๆไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนที่จะฉากทำให้เราต้องสูญเสียทุกอย่างไปเราต้องหาเงินใช้หนี้กับซอนนี่ไม่งั้นชีวิตเราจะหาไม่เอาละหวังว่าภารกิจนี้เราจะได้เริ่มต่อสู้กันสักทีนะโอเคอยู่ตรงนี้นะลูกมา อ่าสวัสดีหวังว่านายจะสบายดีนะแต่ตอนนี้ฉันไม่โคตรสบายเลยล่ะจะบอกให้ฉันหัวจะระเบิดอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างอะจะบอกเลยว่าพวกอาชญากรเยอะกว่าในคุกอีกที่นั่นเราต้องการข้อมูลจากคนท้องถิ่นนะอ๋อโอเคโอเคถ้างั้นฉันขอคิดก่อนนะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งทำงานอยู่ในแวดวงวงการดนตรีนะเขาชื่อว่าเคนพอลเขาน่าจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Vice City แน่นอนล่ะถ้ามีของอะไรหายไปไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่ายาไอ้หมอนี่นั่นจะรู้นะไอ้เจ้าหมอนี่อยู่ที่มาริบูอ่ะอืมโอเคเดี๋ยวฉันจะไปหาเขา โอเคใจเย็นนะ ไปไปมาริบูขับไปหาเคนพอล ถึงแล้ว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 ว้าว อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับ fire ที่นี่ซื้อได้ปะ You cannot buy this Malibu at this time โอเคยังไม่ได้ซื้อได้ตอนนี้รอก่อน พระเจ้าช่วยเธอโผล่มาตอนไหนเนี่ยรู้ไหมฉันกำลังตามหาผู้หญิงอย่างเธอรู้เปล่าผมกำลังตามหาผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเคนพอลนั่นนะอ๋อเจอละ ผมชื่อเคนพอลผมเป็นคนที่รู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องถามอะไรตอบได้อย่างกับอับดุลเลยล่ะเออ ไปซะน้องหนูอ้าวแย่งเหรอโอ้ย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 เบ้เคนพอลใช่ไหมฉันเป็นเพื่อนของโรเซนเบิร์ก โรเซนเบิร์กอะ โรเซนเบิร์กโอ้ยคนที่หาตังจากค่าทำร้ายร่างกายนี่หว่าครั้งหนึ่งฉันเคยจ้างมันมาเป็นทนายนะแต่มันทำให้ฉันเสียตังค์ว่ะพระเจ้าช่วยคิดดูซินี่เลิกตลกได้ละยาฉันหายไปแล้วก็เงินบางส่วนเรื่องยาไอ้วัฏจักรมันก็เป็นแบบนี้แหละอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยรู้อะไรบ้างเฮ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นไปแล้วสิรู้สึกว่ามีเชฟคนหนึ่งที่รู้อยู่นะอยู่ที่โอเชียนไดรฟ์ไปเด้ไปเด้ไปคุยกับมันมันน่าจะรู้ทุกอย่างนะ เฮ้ยฉันจะไปดูนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาหาแกอีกทีหนึ่ง เออไปเลยไปเลยไปเลยหนีไปเลยสิหนีไปเลยโอ้เดี๋ยวมาต่อยเลยขอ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 น้ำหน่อยนะผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนละ อืมเธอได้พบกับคนคนนั้นแล้วสินะ ตามหาเชฟโอเชียนไดรฟ์ไกลละไกลละไกลสู้ละไกลได้สู้ละไกลได้สู้ละ let's go let's go ขันไม้ขันมือแล้วขันไม้ขันมือแล้วไปไปไป เอาละเชฟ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  เจอเชฟแล้วสวัสดีครับ อืม เอ้ยมองอะไรวะฮะไม่เคยเห็นคนคุยโทรศัพท์เหรอ พูดมาแกรู้อะไรบ้างเรื่องยาฮะ เอาเอาเอาโอ้โหจะมาคุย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  โอ้โหจะมาคุยจะมาคุยจะมาคุยนี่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 เออเตะเอาเตะเออเอาดิเอาพูดพูดอุ้ยในโทรศัพท์มาแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ยหอบ สุดยอดไปเลยลูกพี่ จัดการมันสน่วมคราวนี้ค่อยคุยกับมันอย่างนั้นเหรอแกอยากโดนด้วยเหรอใจเย็นใจเย็นเฮ้ยผมก็แค่ต้องการเหมือนกับที่คุณต้องการอ่ะเอาเหรอเรื่องอะไรอ่ะก็เรื่องเงินไงแล้วก็พี่ของฉันที่ตายไปจะไม่ได้เหรอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้านั่นนะเป็นเบาะแสเดียวนะใครจะไปรู้ใส่หัวไปซะเฮ้ยใจเย็นๆสินายไม่จำเป็นต้องฉายเดี่ยวก็ได้นะเออเท่าที่ฉันเห็นนะเราต่างเอ่อเป็นคนหน้าใหม่สำหรับเมืองนี้ทำไมเราไม่มาดูหลังซึ่งกันและกันล่ะเข้าใจเปล่าไม่เป็นไรหลังฉันโอเคอะแน่ใจเหรอนายดูหลังนายใหม่เลยอันนี้เอาปืนนี่ไปโอ้ยโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยแก๊งเชฟรัตทุย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาเด้ออย่าตามมาเด้อโอ้ยแก๊งรัตทุยเชฟลิงกุนี่ โอ้ยสิ่งหนึ่งที่นายต้องรู้นะที่เมืองนี้ก็คือเดือดตลอดเวลานะไปเราต้องรีบไปซื้อปืนเลยล่ะ โอเคโอเค แวะร้านขายปืนก่อนเดี๋ยวทำไมหนึ่งดาวอ๋อเราไปยิงไอ้เชฟมาเมื่อกี้นี้ อ่าร้านขายปืนตรงนี้เลยครับจอดโอเค เรียบร้อยไปถึงเวลาที่เราจะไปซื้อปืนละ มีปืนให้เลือกสรรมากมายอูซี่ปืนพก shotgun carbine ใช่ปะนะโอ้เพลงแล้วดังมากเลยเนี่ยซื้อเกราะได้ด้วยไปเพลงดังเว้ยหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่งสามร้อย ไปวันหลังตังค์ไม่มี ไปแล้วครับขอบคุณครับคือแกพามาให้ฉันดูแค่นี้เหรอโอ้จริงๆเลยนะไอ้เพื่อนเกลอ โอ้ยคนมันโผล่มาตอนไหนวะเนี่ยพึบพึบพึบจะโผล่เดี๋ยวโผล่โผล่โผล่ เอาละถึงที่หมาย เอาละสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวฉันจะไปตรวจสอบดูอีกทีนึงนะและอีกอย่างหนึ่งฉันจับตาดูนายอยู่นะ อืมจับตาดูเลย stalker อย่างกับ The Watcher ภารกิจนี้สองร้อยวู้ฮู้เอาละ save เย่ถือว่าได้ตีคนถือว่าได้ยิงคนละโอเค save เรียบร้อยเอาไปว่าวันนี้ลุงพีกับ Grand Theft Auto Vice City คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลย อ้าวอ่ะจะอ้าวโทรศัพท์มาฮัลโหลอย่าได้ทราบวันนี้ครับถ้าเกิดว่าลุงพีแปลผิดพลาดผิดยังไงต้องขออภัยเพราะว่าเล่นเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับผม